วันนี้ก็อยากจะขอ เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังและความรู้สึกที่ มีความประทับใจที่ได้ออกไปเยี่ยมเยียน ถามข่าวผู้เฒ่าผู้แก่ในในชุมชนบ้านเรา ก็โดยมีมีพระ ภิกษุสามเณรแล้วก็ ท่านผู้นำชุมชนท่านอสม ท่านอสมแล้วก็หลายๆท่าน ที่ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ จึงทำให้มีความรู้สึกว่า เราไปในครั้งนี้ ก็มีความประทับใจแล้วก็ปลื้มปิติหลายๆประการ ไม่ว่าจะเป็นเป็นการ มีน้ำจิตน้ำใจ ที่ไปถาม ข่าว เยี่ยมเยียนว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเป็นยังไงสบายดีไหมมีความสุขไหม ก็ได้ทราบหลายๆประการแล้วก็มีความรู้สึกว่า ท่านเหล่านี้ก็อยากได้กำลังใจโดยเฉพาะเห็นพระเห็นสงฆ์เนี่ยก็มีความดีใจ อันนั้นเมื่อเราออกไปครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าเออ บางท่านเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ เดินไปไหนมาไหนได้เลย แต่บางท่านก็มีความสุขนะ ความสุขที่ยิ่งยิ่งเห็นพระสงฆ์นะยิ่งเห็นกลุ่มของอสมเนี่ยท่าน ท่านมีความ น้ำจิตน้ำใจไมตรีที่จะไปดูดูแลกันยามนี้แหละ ให้กำลังใจ แล้วก็เปรียบเสมือนว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะโดยมีวัดแล้วก็มีบ้าน แล้วก็มีชุมชน ตอนนั้น ท่านทั้งหลายที่เห็นภาพตรงนี้ ก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ อบอุ่น แล้วก็ประทับใจ แล้วก็มีความสุข เมื่อออกไปตรงเนี้ย จึงจึงเห็นว่าเราออกไปในครั้งเนี้ย เป็นการออกไปดูนะไปเยี่ยมไปเยียน ไปเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ แล้วก็ เห็นว่าคนเหล่านี้เขายังต้องการกำลังใจอย่างมากโดยเฉพาะกำลังใจ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวนะไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีชุมชนมี พี่น้องมี ผู้นำแล้วก็อสม ที่จะร่วม ต่อเติมความสุขตรงนี้ให้พวกท่านทั้งหลายแต่นะอาตมาคิดว่าการไปเนี่ย การไปสู่ชุมชนไปให้ ชาวบ้านได้เห็นว่าพระเนี่ย ท่านก็มี ภาวะผู้นำ ที่จะร่วมด้วยช่วยกัน โดยเฉพาะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยท่านก็มีส่วนร่วม ในการที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยเหลือแล้วก็ ดูแลซึ่งกันและกันในในยาม ยามทุกข์ยากยามลำบากเนี้ยบางท่านเนี่ย แทบจะ กั้นน้ำตาไม่ไม่ได้เลยที่เห็นพระไปเนี่ย เพราะว่าท่านดีใจว่าพระสงฆ์เนี่ยก็ยัง มีน้ำจิตน้ำใจมาดูแล และเราท่านทั้งหลาย ก็อยากจะให้เห็นว่าพระท่านไปเนี่ยไปดูแลไปให้กำลังใจอย่างน้อย เราก็มีความผูกพันกันไม่ว่าจะเป็น บ้าน แล้วก็วัด โดยเฉพาะวัดเนี่ยก็ ก็ต้องมีพระ